หมายถึงนิพพานตอนปัจจุบันนี้นะคะ
นิพพานตอนปัจจุบันทำไมเหรอ
ถ้าเรานิพพานปัจจุบัน
ดีสิโยมไม่ดีเหรอ
ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เราตายเราก็ไปยังไงคะ
ก็ไม่เกิดไงไม่ไปไหน
ไปเป็นดวงหรือเป็นอะไรคะ
ไม่ไปไหนทั้งนั้น
<laughs> ไม่
มีคนสงสัยแบบโยมแล้วมันไปไหนมันไปที่ไหนมันไปเป็นดวงเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
คนนั้นชื่อวัชชะ วัชชะก็ถามผู้เจ้าว่า พระอรหันต์ตายแล้วไปเกิดใช่ไหมผู้เจ้าบอกไม่ใช่ ตายแล้วไม่ไปเกิดใช่ไหมไม่ใช่แหมมันเหมือนน่าจะใช่นะแต่ผู้เจ้าบอกไม่ใช่ ทั้งเกิดและไม่เกิดใช่ไหมเอามันสองอย่างเลยผู้เจ้าก็บอกไม่ใช่ เกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ยากอะค่ะ
<laughs> วัชชะก็เลยบอกงงแล้วผู้เจ้าตอบอะไรไม่รู้งงไม่รู้เรื่องไม่ศรัทธาผู้เจ้าแล้ว นะ ผู้เจ้าบอกสมควรแล้วที่งง <laughs> แต่ก็สงสารวัชชะนะก็เลยบอกวัชชะเธอเห็นกองไฟที่ลุกโพลงอยู่ตรงหน้าเธอไหม วัชชะบอกเห็น มันลุกด้วยอะไรรู้ไหม บอกว่าลุกด้วยหญ้าและไม้ มันมีเชื้อของมัน <coughs> และถ้าไฟดับไปเธอรู้ไหมว่าไฟดับ รู้สิ และมันดับไปเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะหญ้าและไม้มันหมดไปอ่ะ นะ พระเจ้าถามต่อว่าแล้วเธอรู้ไหมเปลวไฟมันดับไปทางทิศไหน มันวิ่งหายไปทางทิศเหนือใต้ออกตกตรงไหน วัชชาตอบไม่ได้ ก็ไฟมันดับก็ดับไปเฉยๆจะบอกเปลวไฟมันวิ่งไปทางทิศไหนมันไม่มี นะ คือมันผิดมาตั้งแต่คำถามอะนะมันเป็นคำถามภายใต้ตัวตนนะว่ามีตนจะไปไหนแต่พระอรหันต์เนี่ยตัวตนไม่มี สุญญตาคือความว่างนิ่งสนิทอยู่เฉยๆ นะไม่มีการเคลื่อนไม่มีการมาการไปนิ่ง เฉยๆ นะ เป็นสุญญตาว่างอย่างยิ่ง นะ เพราะนั้น พระชาถามอะไรก็เลยผิดหมดนะไปเกิดใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีอะไรวิ่งไปเกิดไม่มีดวงอะไรวิ่งหายไปไหน หมดเชื้อคือหมดขันธ์ห้าก็ นิ่งสนิท เข้าสู่สุญญตาคือความว่าง แค่นั้นเอง ทุกวันนี้ทุกภพเนี่ยมันซ้อนกันอยู่นะโยมนะ มนุษย์ก็ใหญ่ไม่มีประมาณ พรหมโลกเทวโลกก็ใหญ่ไม่มีประมาณ สัตว์นรกก็กว้างใหญ่ไม่มีประมาณแล้วมันอยู่กันยังไงใหญ่ต่อใหญ่นะ โยมอยู่กับคลื่นวิทยุโทรทัศน์ก็ได้ใช่ไหม ความคิดความจำพวกโยมแต่ละคนก็ไม่วิ่งชนกันใช่ไหมทำไมมันอยู่กันได้เหมือนกัน มันต้องซ้อนกันอยู่ มันอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ ความว่างก็อยู่ที่เดียวกันตรงนี้ นะสุญญตาก็อยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ